สวัสดีจ้า สไตล์ยายหนูจ้า Channel มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันสายๆจ้ะ มื้อนี้ยายสิพามากินขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋องค่ะพี่น้อง คือแบบว่า คือขออนุญาตด้วยค่ะ กลืนน้ำลายเนี่ย <laughs> มีน้ำแดง มีผักสดค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นนะคะ ก่อนยายสิกิน ยายก็สิกราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามด้วยค่ะ ช่องใดบ้านใดเนาะที่ยายบ่ทันได้ไป ยายก็สิทยอยไปหาเด้อค่ะพี่น้อง ขอขยับเข้านิดนึงเด้อค่ะ จังซี่ล่ะค่ะ ในการอัดคลิปของยายก็ได้เนาะ มันบ่มีผู้ใดถ่ายให้ก็คือ แล้วแต่สิเฮ็ดเนาะ <laughs> บางทีหาลางเทื่อนั่งอยู่กับหลังคดหลังงอพี่น้องเอ้ย มันบ่ค่อยบาลานซ์ อดซาอันเบิ่งไปได้เด้อจ้ะ คิดฮอดพี่ฮอดน้องเฮาสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้อง มากินนั่นขนมจีนน้ำยาป่านำกันค่ะพี่น้อง น้ำยาป่าปลากระป๋องเนาะจ้า FC คนใดเนาะที่เข้ามาเป็นเพื่อนยายก็ได้เนาะ ใจเย็นๆเด้อค่ะ เดี๋ยวยายก็สิทยอยไปเที่ยวไปเยี่ยมไปหาเนาะค่ะพี่น้อง การเฮ็ดช่อง YouTube นี่มันก็บ่แม่นว่าใช้ง่ายปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เป็นคนดัง บ่มีคอนเทนต์อีหยังเนาะจ้า แต่ว่าผู้ติดตามยายนั่นได้ แต่ว่าเวลานั่นบ่ทันได้ถึงค่ะพี่น้อง เหลืออีกยาวไกลพี่น้องนะ เดินไปด้วยกันค่ะ เพราะว่าทุกบ้านทุกช่องหรือว่าอันช่องใดเนาะ เพิ่นก็สิมีการไลฟ์สด บางทียายอาจสิบ่ได้ไปเฝ้าไปเบิ่งนะเด้อจ้า บางทียายก็ทำงานทำการค่ะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เพราะว่ายายก็เฮ็ดงาน นี่ก็คืออันว่างจากการทำงานค่ะ ก็เลยสิพามากินข้าวค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวค่ะ อันบ่แม่นกินข้าว เพิ่นเห็นบ่ เว้าก็ผิดก็ถูกพี่น้องเอ้ย จะแม่นคัก กินขนมจีนค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ สวดจานหม้อกอกค่ะ มีผักสดค่ะพี่น้อง มีบักเขือนะคะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ หอมใหญ่นะคะ แล้วก็มีน้ำแดงแรงฤทธิ์ค่ะ มา มาพี่น้องมากินนำกันค่ะ เว้าหลาย หลงคำเว้าเจ้าของนี่ล่ะ <laughs> ลิ้นรัว หิวหิวค่ะพี่น้อง หิวหิวพู้นนะ พู้น น้ำยานะคะ น้ำยาปลากระป๋องค่ะ แซ่บหลายสันตัวพี่น้อง ยายเฮ็ดเอง หม้อบักใหญ่พู้นข้างหลังยายเห็นบ่ <laughs> ตั้งไว้ แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บ ผักตามมีตามเกิดเลยล่ะ ใบแมงลักก็บ่มี เอาหน่อย แซ่บหลาย ใบสะระแหน่นำ ฮ้อนครับพี่น้อง เฮาจับ เฮาจับเนี่ย ฮ้อน แซ่บอีหลี หัวหอมในหวานหวาน แซ่บพี่น้องแซ่บ แก้เผ็ดก่อน แซ่บพี่น้องแซ่บ สิบอกว่ามีอันนี้พร้อมเด้อค่ะ มีดอกแค นี่ค่ะ ดอกแคป่า ยายไปเก็บมา แต่ว่ายายบ่ลวก <laughs> ยายสิกินสดๆ กินได้ มันจะออกขมๆ ขมๆ หวานๆ พี่น้อง แซ่บมันๆ ลองกินเบิ่ง ดอกแคป่า ผักก็เต็มจาน เต็มถาด ขาดแต่ใบแมงลัก กินได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ คำใหญ่ๆ ม่วนใจม่วนใจพี่น้อง กลับไปเลย เหงื่อแตก เหงื่อแตก ยายบ่ได้ทิชชู่มา เดี๋ยวยายขออนุญาตกินต่อกันนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่ายายสิไปเบิ่งอันเขาเจ้ามาตัดหญ้า <coughs> ฟ้าวค่ะพี่น้อง ฟ้าว <laughs> คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะ ยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ช่องสไตล์ยายหนูจ๊ะ Channel ค่ะพี่น้อง ขอบคุณอีกทีหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย